Salmon Podcast มันสดอร่อย
Fact ที่ 262 แอบอึ้งไม่น้อย เมื่อนักแสดงและคุณแม่ลูกแฝดอย่างชมพู่อารยา อัลเบอร์ตา ฮาร์เกตออกมาเปิดเผยว่า ชื่ออื่นที่เคยเป็นตัวเลือกสำหรับลูกแฝดของเธออย่างพายุและสายฟ้าที่คิดได้อย่างปุบปับ คือชื่อว่าไวรัส ซึ่งมีความพ้องกับชื่อจริงของสามีของเธออย่างน็อตวิสรุตรังสีสิงห์พิพัฒน์ แถมชมพู่เองก็ดูจะชอบชื่อนี้อยู่ไม่น้อยเหมือนกัน เพราะมันดูน่ารัก รวมถึงมีความคล้ายกันระหว่างพ่อและลูก แต่โชคดีที่สามีของเธอไม่อนุญาตให้ใช้ ฝาแฝดที่เกิดมาจึงได้ชื่อว่าพายุและสายฟ้าอย่างที่เรียกกันในปัจจุบัน Fact ที่ 263 ถ้าอยากความจำดี เรียนรู้ได้เร็ว และชะลออาการสมองเสื่อม ควรให้ตัวเองอยู่ในสภาวะที่ผ่อนคลายที่สุด เช่น การนอนให้ได้ 7 ชั่วโมงต่อวัน การนั่งสมาธิให้ได้วันละ 1 ครั้ง อย่างน้อย 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมง หรือสวดมนต์ให้ได้อย่างน้อย 1-2 บท จะส่งผลให้สมองเข้าสู่ช่วงที่เป็นคลื่นสมองชนิดทีตา ซึ่งนั่นจะช่วยให้สมองผ่อนคลายแบบสุดๆ ทำให้จดจำสิ่งต่างๆได้ดี และเรียนรู้ได้เร็วขึ้น Fact ที่ 264 แม่บ้านหลายบ้านมักมีปัญหาน้ำล้นหม้อเวลาเดือด แต่ไม่เป็นไร Random as Fact ขอแก้ปัญหานี้ให้กับคุณแม่บ้าน ด้วยการให้ลองไปหาตะหลิวหรือทัพพีไม้สักด้าม มาวางคั่นไว้บนปากหม้อ เนื่องจากตะหลิวหรือทัพพีไม้จะลดพื้นที่บริเวณปากหม้อ เพื่อไม่ให้ฟองน้ำเดือดและล้นออกมามากจนเกินไป แถมยังช่วยลดแรงตึงผิวของน้ำที่กำลังเดือด ซึ่งนั่นทำให้ฟองน้ำที่เดือดแตกได้ง่ายมากขึ้นอีกด้วย Fact ที่ 265 อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย เป็นอนุสาวรีย์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย โดยตัวปีกอนุสาวรีย์ทั้ง 4 ด้าน สูงจากแท่นพื้น 24 เมตร และมีรัศมีจากจุดศูนย์กลางของป้อมที่ตั้งพานรัฐธรรมนูญไปจนถึงสุดขอบสุดยอดของฐาน มีระยะ 24 เมตร ซึ่งจำนวน 24 ทั้งหมด มีความหมายถึงวันที่ 24 มิถุนายน ซึ่งเป็นวันเปลี่ยนแปลงการปกครอง และปีกทั้ง 4 ด้านนั้น ก็มีความหมายถึงและความเจริญรุ่งเรืองแห่งการปกครองในระบอบประชาธิปไตยนั่นเอง Fact ที่ 266 เส้นผมเคยเป็นของแทนใจจากสตรีในยุคโบราณสมัยหนึ่ง เวลาผู้ชายออกไปรบหรือภารกิจสงคราม เพราะคนจีนมีความเชื่อว่าทุกส่วนของร่างกายได้มาจากบิดามารดา การรักและทนุถนอมร่างกายของตนไม่ให้ถูกทำร้าย จึงถือเป็นการแสดงความกตัญญูต่อบุพการี ดังนั้น ในอดีตหากหญิงสาวคนใดยอมตัดปลอยผมตัวเองให้แก่ฝ่ายชาย นั่นหมายถึงการแสดงความรักอันสูงสุด เสมือนการตกลงปรงใจว่าจะมอบหัวใจและชีวิตที่เหลืออยู่ให้กับชายคนรักแต่เพียงผู้เดียว Fact ที่ 267 ทอง 96.5% คือค่ามาตรฐานทองคำของเมืองไทย โดยมีทองคำบริสุทธิ์อยู่จริงประมาณ 96.5% ส่วนที่เหลืออีก 3.5% เป็นส่วนประกอบอื่นๆ เช่น แร่เงิน แร่ทองแดง หรือโลหะอื่นๆ และด้วยสีทองคำดังกล่าว จะมีสีเหลืองทองสวย และเนื้อทองแข็งประมาณหนึ่ง จึงเหมาะสำหรับการขึ้นรูปเพื่อทำเครื่องประดับเป็นอย่างมาก อาทิ จี้ทอง แหวน กำไล ต่างหู เป็นต้น Fact ที่ 268 กว่า 200 ประเทศทั่วโลก ส่วนใหญ่ใช้หน่วยวัดสากลอย่างระบบเมตริก เพื่ออธิบายการชั่ง ตวง และวัดสิ่งต่างๆ แต่มีอยู่ 3 ประเทศที่ไม่ได้ใช้ระบบนี้ นั่นคือ ไลบีเรีย เมียนมา และสหรัฐอเมริกา ที่ใช้หน่วยวัดอื่นเป็นตัวกำกับจำนวน แต่เมื่อปี 2018 ที่ผ่านมา อาจลดลงเหลือแค่ 2 ประเทศ เพราะมีความเคลื่อนไหวจากฝั่งไลบีเรียว่า รัฐบาลอาจมีแผนนำระบบวัดอย่างหน่วยเมตริกมาใช้ เพื่อความโปร่งใสและชอบธรรมเรื่องการค้าภายในประเทศมากขึ้น